เจาะยางเซียนเฒ่า V18 ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆหมากฮอสครับผม อันนี้พบกันอีกแล้วระหว่างพจน์กับเซียนเฒ่านะครับพจน์หมากไม้หมากหงายนะครับพจน์ผิด เซียนเฒ่าหมากคว่ำนะครับ มา ว่าจะ เจาะยางเซียนเฒ่าได้หรือเปล่าครับวันนี้ มาในสไตล์หมากแปลกๆอยู่ครับ ไปนะครับขึ้นไปแล้ว เซียนเฒ่า3ตัวเรียงครับ เราขึ้นเป็นสามเหลี่ยมล่างครับผม เซียนเฒ่ามามุม เราก็ ขึ้นมุมซ้ายก่อนนะครับ ดูเขา ท่าทางจะส่งโจรนะครับ ส่งโจร ไปครับ ขึ้นมุมดักไว้กัน นะครับมุมขวาครับผม เซียนเฒ่าบุกหนักนะครับ เราจะรับยังไงครับตอนนี้ เอาขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนครับ เดี๋ยวต่อทีหลังครับผม ต่อทีหลังได้กิน2ครับผมไปต่อเลยครับ ยังต้องดักไว้ก่อนนะครับภาคผิดนะครับ <laughs> ขอโทษทีเอา นี่ตานี้ครับต้องต่อ ขึ้นไปต่อกัน ต่อเสร็จ แล้วก็ต่ออีกรอบครับ อันนี้หมากต่อ คาดว่าจะได้กิน2นะครับ เซียนเฒ่าก็ต่ออีกครั้งครับหมากต่อจริงๆครับ เราต่อ2เลยครับ เซียนเฒ่าขึ้นมาเราขึ้นไม่ได้ครับ ขึ้นโดนต่อสองครับต้องเส้นหนึ่งตัวครับผม มาแล้วก็เส้นไปหนึ่งตัวครับไปเข้าฮอตครับ เข้ากิน เข้าผิดนะครับผมมันน่าจะเข้า ซ้ายมือ ตา10ทีนี้ก็โดนจับกินคืนนะครับผม จับกินคืน โอ้ ทีนี้ก็หนีไม่ได้ครับผมอ้าว ไม่น่าเลยอ้าว ขึ้นไปครับ ต้องดักหน้าไว้ก่อนครับ นี่มาตัวนี้โอ้โห คิดผิดนะครับผม เดินเท่าได้แทรกเลยทันทีครับ เป็นว่าสกัดไม่เข้ามุมไม่ได้นะ ตามจริงต้องเอาออกเอาหนึ่งตัวลงมา ด้านล่างครับโอ้โหเลยได้แค่เสมอครับผม เจาะยางเซียนเฒ่าไม่ได้แผ่วปลายนะครับต้อง ขอโทษด้วยนะครับวันนี้ แหมไม่น่าเลยครับขอบคุณครับ